จับตายสามศพนักโทษแหกคุกเชียงใหม่ที่ออกมาตั้งแก๊งร่วมกับสิบเอกออกจี้ปล้นในตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนที่แผนการล่าสุดคือการวางแผนจับเสี่ยใหญ่ผู้จัดการห้างตันตาพรไปเรียกค่าไถ่แต่ยังไม่สบโอกาสจึงติดตามเหยื่อสาวหวังปล้นสร้อยคอทองคำแทนแต่เกิดจ้าเอ๋กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน้าบาร์กลางเมืองและตำรวจจำได้ว่านี่คือนักโทษแหกคุกจึงเกิดการดวลปืนกันสนั่นเมืองผู้ร้ายตายเรียบตำรวจเจ็บพยานลุมชี้ตัวนี่คือวายร้ายตัวจริง ตำนานคดีดัง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วิสามัญสามนักโทษแหกคุกเชียงใหม่จะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยตำรวจตรีสันโพรักษานายร้อยเวรสภ.เมืองเชียงใหม่รับแจ้งเหตุมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดวลปืนกับคนร้ายอยู่หน้าโรงแรมเชียงใหม่ฮิลถนนห้วยแก้วอำเภอเมืองขอให้นำกำลังออกไปสมทบช่วยเหลือ หลังรับแจ้งเหตุร้อยตำรวจตรีสันจึงรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนพร้อมด้วยพันตำรวจเอกเกษมสุขพงศ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พันตำรวจโทประยุทธ์ชูทับทิมสารวัตรใหญ่สภอ.เมืองเชียงใหม่พันตำรวจตรีชาญบุญแรมพันตำรวจตรีชนินแจ้งกระจ่างร้อยตำรวจเอกจุนจรันลิ้มถาวรร้อยตำรวจโทณรงค์บำรุงรัตน์กับพันตำรวจตรีประสิทธิ์สมุทรลักษณ์สารวัตรสภอ.แม่ปิงนำกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งรุดไปยังที่เกิดเหตุปรากฏว่าเหตุการณ์ได้คลี่คลายลงแล้วคงพบแต่ร่างสิบตำรวจเอกสัญญาณเชียงใหม่ตำรวจสายสืบหน่วยขุนพลของสภ.แม่ปิงถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม.เข้าที่แขนขวานอนร้องครวญครางจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราช จากการเข้าเคลียร์พื้นที่เจ้าหน้าที่พบศพสิบเอกเกรียงไกลอายุ ยี่สิบห้า ปีทหารสังกัดค่ายกาวิละเชียงใหม่ถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม.พรุนทางล่างถัดไปอีกเล็กน้อยพบศพนายสนองอายุ สามสิบ ปีผู้เป็นนักโทษแหกคุกมาจากเรือนจำเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมปีเดียวกันนี้ถูกกระสุนปืนชนิดเดียวกันนอนเสียชีวิตใต้ต้นปาล์มนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังทราบว่ามีคนร้ายอีกคนชื่อนายบรรพตที่เป็นคู่หูของนายสนองซึ่งแหกคุกมาด้วยกันได้ขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปได้จึงรายงานให้พลตำรวจตรีดำรงสุขอารามผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรสามทราบก่อนรีบรุดมาร่วมสอบสวนที่เกิดเหตุซึ่งพบว่ามีกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม.ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ สิบสอง ปลอก จากการสอบสวนรายละเอียดในเบื้องต้นก่อนที่สองเสือร้ายจอมแหกคุกเชียงใหม่จะมาพบจุดจบนี้ทราบว่า นายสนองกับนายบรรพตได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่เดอะแซทเทิลบาร์ซึ่งตั้งอยู่ในโรงแรมเชียงใหม่ฮิลกับสิบเอกเกรียงไกรซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันและบังเอิญได้พบกับสิบตำรวจเอกสัญญาและสิบตำรวจโทอินทร์ตำรวจสายตรวจสภ.แม่ปิงซึ่งผ่านมาแล้วจำได้ว่านายสนองกับนายบรรพตคือนักโทษแหกคุกที่ตำรวจทั้งเมืองเชียงใหม่กำลังต้องการตัวจึงแสดงตัวเพื่อเข้าจับกลุ่มแต่นายสนองกับนายบรรพตฮึดสู้ชักอาวุธปืนพกขนาดสิบเอ็ดมมคนละกระบอกสาดกระสุนเข้าใส่สิบตำรวจเอกสัญญากับสิบตำรวจโทอินทร์ก่อนจนเกิดการดวลปืนกันขึ้น เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวท่ามกลางนักเที่ยววัยรุ่นนับร้อยคนที่แตกตื่นออกจากบาร์มามุงดูเหตุการณ์ต่างพากันวิ่งหลบกระสุนกันอลหม่านไปทั่วบริเวณกระทั่งเมื่อเสียงปืนสงบลงปรากฏว่าสิบตำรวจเอกสัญญาถูกยิงได้รับบาดเจ็บสิบตำรวจโทอินทร์นั้นปลอดภัยส่วนข้างฝ่ายนายสนองก็ถูกยิงตายพร้อมกับสิบเอกเกรียงไกรซึ่งฮึดสู้ตำรวจไปพร้อมกับเพื่อนด้วยสำหรับนายบรรพตซึ่งถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บวิ่งกระเสือกกระสนหนีไปจี้เอารถปิกอัพจากนางสาวอาพรแฟนสาวของจ่าสิบตำรวจชำนาญเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.เมืองบึ่งหนีไปทางจังหวัดลำพูนโดยบังคับเอาตัวนางสาวอาพรนั่งเป็นตัวประกันไปด้วยเจ้าหน้าที่ติดตามไปทันที่ตลาดปลาเหวอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนตะโกนเรียกให้นายบรรพตหยุดรถทันใดนั้นเองนางสาวอาพรตัดสินใจกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งหลบหนีไปได้โดยปลอดภัยส่วนนายบรรพตก็เปิดฉากดวลปืนกับตำรวจอีกครั้งกระทั่งในที่สุดนายบรรพตก็ถูกยิงตายอยู่ข้างรถและกระสุนปืนของนายบรรพตยังถูกหน้าท้องสิบตำรวจตรีไพรัตน์มูจันทร์ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพื่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงใหม่แพทย์ผ่าตัดอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว จากการตรวจค้นตัวนายสนองเจ้าหน้าที่พบปืนพกขนาดจุดสองสองอีกหนึ่งกระบอกสร้อยทองครึ่งเซนพระเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์สำหรับประวัติร้ายกาจของเสือร้ายเหล่านี้เริ่มต้นด้วยการพาพวกปล้นธนาคารกรุงเทพพาณิชยการสาขาช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่เมื่อสองปีก่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวไว้ได้แต่ด้วยเหตุที่คราวนั้นหลักฐานอ่อนศาลจึงยกฟ้องต่อมาก็ถูกจับกุมข้อหามีอาวุธปืนแล้วแหกคุกออกมาพร้อมกันเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมศกนี้ จากนั้นทั้งคู่ก็ยิ่งก่อคดีหนักขึ้นโดยการบุกปล้นบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้เงินไปหลายหมื่นบาทและยังยิงนายสุรพงษ์เจ้าหน้าที่เรือนจำเชียงใหม่เสียชีวิตขณะขับรถออกจากบ้านพักที่อำเภอสันทรายเพื่อมาทำงานเมื่อวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนี้และในเดือนเดียวกันนั่นเองสองเสือร้ายก็ยังบุกปล้นนายสุวิทย์เจ้าของร้านอาหารนิวครัวไทยที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ได้ทรัพย์สินร่วมล้านบาทสร้อยคอทองคำครึ่งเส้นที่พบในกระเป๋าขณะถูกยิงตายดังกล่าวก็เป็นของเจ้าของร้านอาหารนิวครัวไทยนั่นเอง นอกจากนี้นายสนองกับนายบรรพตยังเหิมเกริมบุกปล้นสะดมอีกหลายรายแต่ส่วนมากทั้งสองนั้นจะขู่ทุกคนที่ไปปล้นว่าจะย้อนมาล้างแค้นหากนำความเข้าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมักไม่มีใครกล้าเข้าแจ้งความทั้งยังประกาศว่าจะฆ่าล้างแค้นตำรวจสภอ.เมืองเชียงใหม่ที่เป็นคู่ปรับอีกหลายนายกระทั่งในที่สุดทั้งสองเสือร้ายก็เลยมาถูกตำรวจยิงตายดังกล่าว มีรายงานเพิ่มเติมว่าก่อนหน้าที่นายสนองนายบรรพตและสิบเอกเกรียงไกรจะพบจุดจบนั้นพันตำรวจเอกเกษมสุขผงผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่สืบทราบมาว่าทั้งสามคนโดยเฉพาะสิบเอกเกรียงไกรผู้อยู่เบื้องหลังและให้การสนับสนุนนายสนองและนายบรรพตสองเสือร้ายจนถึงขั้นให้บ้านพักซึ่งอยู่หน้าสถานีรถไฟเชียงใหม่เป็นที่หลบซ่อนตัวได้วางแผนจะบุกจับกุมตัวนายจตุรงค์ผู้จัดการห้างตันตราพันธ์ถนนท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่โดยมีการวางแผนว่าจะไปดักจับตัวนายจตุรงค์ขณะเลิกงานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันเดียวกันนี้แต่บังเอิญทั้งสามไปช้านายจตุรงค์กลับไปก่อนจึงเปลี่ยนแผนออกล่าเหยื่อในตัวเมืองแทน ขณะกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านถึงหน้าโรงแรมเชียงใหม่ฮิลเห็นหญิงสาวคนหนึ่งใส่สร้อยคอทองคำเดินเข้าไปเที่ยวในบาร์เดอะแซทเทิลซึ่งอยู่ในโรงแรมทั้งสามจึงจอดรถแล้วเดินตามเข้าไปเพื่อจี้ชิงสร้อยแต่ปรากฏว่ากลับพบกับสิบตำรวจเอกสัญญาและสิบตำรวจโทอินทร์ตำรวจสายตรวจซึ่งจำหน้านายสนองและนายบรรพตได้จึงเกิดการเปิดฉากดวลปืนกันจนตายเรียบทั้งสามคนและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนายดังกล่าว ต่อมาเวลา สิบสองนาฬิกาพลตำรวจโทผ่อนปลัดรักษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรสามพลตำรวจตรีดำรงสุขอารามผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรสามพลตำรวจตรีสุพันธ์ปองทองผู้บังคับการตำรวจภูธรเจ็ดได้ไปเยี่ยมปอบขวัญสิบตำรวจเอกสัญญาซึ่งยิงดวลกับคนร้ายทั้งสามและได้รับบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชพร้อมมอบเงินให้จำนวนหนึ่ง ในเวลาต่อมานายกำพลสุขร่องช้างเจ้าหน้าที่เรือนจำได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการเรือนจำเชียงใหม่ให้ไปดูศพสิบเอกเกรียงไกรและนายสนองสองเสือร้ายที่ปล้นจี้ก่อคดีไว้มากมายในตัวเมืองเชียงใหม่พร้อมทำการชี้เพื่อถ่ายรูปยืนยันว่าเหล่านี้เป็นนักโทษที่แหกคุกไปเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะเดียวกันก็ยังมีพยานในคดีที่ถูกปล้นมาชี้ศพเป็นการยืนยันอีกหลายรายเช่นเดียวกัน
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel